สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องแพรช่างแต่งหน้าอายุน้อยต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยที่เก่งและมีความสามารถมากๆเลยล่ะครับสำหรับน้องแพรณัฐนันท์สนุนรัตน์สาวน้อยที่โด่งดังหลังจากที่คุณแม่ของน้องแพรได้ออกมาเผยคลิปลูกสาวโชว์ลีลาสอนแต่งหน้าเมื่อตอนอายุ3ขวบจนทำให้มีผู้เข้าไปชมคลิปกว่าล้านครั้งแต่หลังจากที่น้องแพรโด่งดังบางคนกลับมองว่าน้องทำตัวเกินวัยแต่ทางด้านคุณแม่กลับเห็นพัฒนาการและฝีมือของลูกสาวจึงได้อัดคลิปแต่งหน้าเป็นประจำและยังสมัครช่อง YouTube ให้กับลูกจนทำให้น้องแพรเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแต่ในช่วงนั้นน้องแพรยังไม่มีเทคนิคการแต่งหน้าแต่เธอใช้วิธีจำจากโซเชียลจนอายุได้7ขวบแม่น้องแพรได้เห็นแววของลูกสาวมากขึ้นและได้สนับสนุนให้ไปเรียนแต่งหน้าที่สถาบันสอนแต่งหน้าจนทำให้น้องแพรมีความรู้และเทคนิคต่างๆได้อย่างก้าวกระโดดจนทำให้ในปี 2559 น้องแพรได้เริ่มรับงานแต่งหน้ามาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันน้องแพรยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสฤษดิเดชในจังหวัดจันทบุรีหลักสูตรโปรแกรมภาษาอังกฤษเรียนได้เกรด 4.00 เกือบทุกปีโดยน้องแพรจะให้เวลากับการเรียนเป็นหลักและใช้เวลาหลังชั่วโมงเรียนทำการบ้านต่อและเมื่อเสร็จจากการบ้านแล้วน้องแพรยังฝึกเทคนิคการแต่งหน้าอยู่ตลอดนอกจากนี้สาวน้อยยังได้รับรางวัลพิเศษ Top Talk About Young Role Model รางวัลเยาวชนตัวอย่างด้วยซึ่งน้องแพรยังได้ออกมาพูดเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนด้วยว่าอยากให้ทุกคนค้นหาตัวเองว่ารักอะไรชอบอะไรและพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวไปสู่สิ่งนั้นที่สำคัญต้องเป็นตัวของตัวเองและทำในสิ่งที่ชอบไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแพรอยากทำอะไรแพรก็ทำเลยไม่ต้องรอให้โตก่อนท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ